นี่ออกลูกมาอีกหนึ่งตัวแล้วโอ้โหอย่างง่ายดายเฮ้ยหน้าต่างเปิดป่ะไม่นะ no way no เวนเวนเวนกรรมเวนกรรมหน้าต่างเปิดทำเพื่อทำเพื่อใคร สวยแล้วครับ <laughs> ผึ้งออกมาเรียบร้อยแล้วเปิดประตูทำไมเนี่ยเราต้องลากผึ้งกลับบ้านแล้วล่ะฮะคุณผึ้งครับเร็วกลับบ้านเร็วเร็วที่บ้านให้อภัยแล้ว <laughs> ต้องถือฟินล่อผึ้ง <laughs> ไม่เข้าใจเลยนี่เข้ามาข้างนอกมันไม่มีดอกไม้ไอ้เจ้าตูดเบิกนี่เห็นไหมแล้ว กลับเข้ามา เข้ามาข้างในเห็นไหมเนี่ยเออกลับมากลับมา กลับมาเร็วๆเออเดี๋ยวก็ตกโลกตายกันพอดีหรอกอารมณ์สภาพเหมือนแบบพาผึ้งออกมาทัศนศึกษาเนี่ยฮะตอนนี้ฮะกลับเข้าไปข้างในแล้วลูก กลับเข้ามาเร็วไปเข้าไปข้างในเร็วเร็วเข้ามาเข้ามาเป็นไหมเนี่ยเออฉลาดเว้ยเออ เออที่อย่างเงี้ยฉลาดฉลาดไหมเนี่ยเข้าทีละตัวสิปะโถอ่ะอ่ะอ่ะทีละสักประตูหนึ่งเถอะเออสุดแสนจะฉลาดโอเคอะปิดปิดอย่าออกตูดหมึก นิสัยไม่ดีเลยนะเนี่ย